好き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 一休さん。ドンキは鮮やかだよ。
เอาละครับก็กับสวัสดี YouTube และผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Obito TV และกันแห่งความเกรียนนะครับเอาละครับวันนี้นะครับเรามาอยู่กับเกม Vietnam Piece กันนะครับนะซึ่งวันนี้นะครับเราจะมาสอนฟาร์มตังแบบใหม่ มันไม่ได้เป็นการฟาร์มตังหรอกมันเป็นการแบบว่าทำให้ตังเนี่ยจากที่เราแบบมีอยู่ประมาณ สองพัน ล้านใช่ไหมตังเราจะเท่าเดิมนะครับอ่าเราสามารถเอาตังไปซื้อซื้อแบบว่าพวกผลปีศาจหรือว่า God Speed หรือว่าจะเป็นแบบชุดเกราะแล้วก็แบบว่าตังตอนนี้มันจะเท่าเดิมนะครับนะเนี่ยสมมุติแบบว่าผมกำลังแบบซื้อตังเนี่ยซื้อพวกผลเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมจะพยายามเผาตังให้หมดก่อนนะครับอย่างเช่นแบบว่าผมจะไปแบบว่าซื้อกูลาดาร์กแบบ lucky shop อะไรงี้นะฮะเดี๋ยวจะพยายามเผาตังก่อนนะครับ ก็สำหรับใครนะครับที่สนใจร้านรับฟาร์มเกมต่างๆผมขอแนะนำร้านนี้เลย Edit b e Shop ร้านรับฟาร์มเกมต่างๆไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits บุคโน Roblox โรกูในกูน เอ็กซ์ วัน พี ดี Generary แล้วก็ชีดวีไลนะครับแล้วก็ขายผลปีศาจแล้วก็ game pass เกมต่างๆด้วยถ้าเกิดว่าใครสนใจนะครับก็ลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะคุณผู้ชมทุกท่าน โอเคครับคุณผู้ชมครับผมก็ได้เผาตังไปที่เรียบร้อยนะครับตอนนี้ตังเหลือน้อยมากจากตอนแรกเนี่ยประมาณ สองพัน ล้านใช่ไหมนะครับคอยดูดีๆนะนี่ครับให้มาที่หน้า Roblox ของเรานะครับแล้วก็จากนั้นนะครับก็ให้ reset เซิร์ฟของเรานะครับ อ่าให้ reset เซิร์ฟของเราเราก็จะหลุดนะครับแล้วให้เราเข้าเซิร์ฟใหม่ครับอ่านี่แหละทำแบบนี้แหละมันจะเสกตังจากที่แบบว่าเราใช้ไปทั้งหมดเนี่ยมันจะกลับมาเหมือนเดิมนะฮะดูนะดูนะอันนี้ bug เนี่ยเพิ่งเจอในไลฟ์สดสดสดร้อนๆเลยนะครับนะ ก็แบบว่าอยู่ๆก็ทำได้เฉยเลยอะ <laughs> โคตรขี้โกงอะครับนะ เราสามารถเอาไปช้อปปิ้งใช้ได้แบบฟุ่มเฟือยได้เลยต้องรีบใช้ก่อนที่จะโดนจะโดนแก้นะครับผมว่ามันต้องแก้แน่ๆ นะฮะดูนะครับว่าตังเราจะเหลือเท่าเดิมไหมดูดิครับ ตังเหลือเท่าเดิมนะครับโอ้โหไม่อยากจะเชื่อเลย นะฮะก็เอาไปใช้กันได้นะครับเจอสดๆร้อนๆในไลฟ์สดเลยนะครับนะเอาละก็สำหรับวันนี้นะครับเราก็ต้องขอตัวลากันก่อนแหละคุณผู้ชมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยเจอกันใหม่ครับจุ๊บๆบ๊ายบายจ้า